สวัสดีค่ะ พบกับน้องโบ๊ทนะคะร้าน Projector108 นะคะ ในคลิปนี้นะคะทางน้องโบ๊ทนะคะจะมาสอนการใช้งาน logitech meetup นะคะแบบง่ายๆภายใน 2 นาทีนะคะ และเรามาดูสเปคหลักๆของเจ้า logitech meetup นะคะเจ้าตัวนี้นะคะมีความละเอียดของวิดีโออยู่ที่ 4K Ultra HD 30 เฟรมนะคะ มีมุมมองกว้างถึง 120 องศานะคะ และมีระบบจับภาพอัตโนมัติหรือ Auto Focus นะคะ สามารถรองรับเสียงได้ถึงระยะ 2.4 เมตรเลยทีเดียวนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับห้องประชุมขนาดกลาง สามารถรองรับได้ 1-10 ที่นั่ง การใช้งานง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ Plug and Play เท่านั้นก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เมื่อเรา unbox กล่องนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีสาย USB 5 เมตรนะคะ แล้วก็รีโมทพร้อมสาย AC Power แค่นั้นเอง และเรามาถึงเรื่องการเชื่อมต่อนะคะ เพียงแค่เสียบสายที่แถมให้ในกล่องนะคะ เป็นสายเคเบิลที่ยาว 5 เมตรนะคะ แล้วก็สาย AC Power นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ต่อสายเข้ากับตัว PC หรือแล็ปท็อปของเรานะคะ เพื่อพร้อมใช้งานนะคะ เมื่อเราเสียบสายเสร็จเราก็จะเห็นสัญญาณไฟที่กล้องวิดีโอนะคะ แล้วกล้องก็จะทำการ pan หมุนรอบทิศทางอย่างที่ในวิดีโอนะคะ นั่นแปลว่ากล้องนั้นพร้อมใช้งานได้แล้วนะคะ และนี่คือออปชันเสริมนะคะ ไมโครโฟนสำหรับมีโต๊ะประชุมขนาดยาวนะคะ สามารถเสียบที่ช่องไมค์เสริมได้เลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวไมค์เสริมนะคะรองรับ 1.8 เมตรนะคะ ในรัศมีนะคะ สามารถเพิ่มผู้ประชุมได้สูงสุดถึง 12 ที่นั่งกันเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เสียบสาย HDMI นะคะ เข้าที่ตัวโปรเจคเตอร์นะคะ หรือเครื่องเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะคะ ตามภาพเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เสียบสาย HDMI เข้ากับตัว PC หรือแล็ปท็อปของเรานะคะ จากนั้นก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะก็สามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทนะคะ ก็รีโมทนะคะก็สามารถใช้งานง่ายค่ะ ซึ่งมีสัญลักษณ์บอกการเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายนะคะ และการเปิดปิดบลูทูธนะคะ รวมถึงเปิดปิดไมค์นะคะ และจบแล้วนะคะสำหรับการใช้งานเจ้าตัว logitech meetup นะคะ ต่อสายง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ หากสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามที่ร้าน Projector108 ได้เลยนะคะ และทางน้องโบ๊ทนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ